โอ้โห อุ้ยตัวใหญ่มากเลยน้องภพ มันร้องเสียงดังด้วย ตุ๊กแกตุ๊กแกมันร้องอย่างเงี้ย อุ้ย
เฮ้ย
ตดใส่กล้อง เฮ้ สวัสดีครับตอนนี้น้องภพอยู่ไหน น้องภพอยู่ไหนล่ะครับ เอาวางกิ้งลงไปนะไปไปเดี๋ยวไปดูตรงนู้นดีกว่า ตอนนี้น้องภพอยู่ที่ พระตำหนักเขาค้อนี่ป้ายอยู่นี่เลย พระตำหนักเขาค้อ นอนหนึ่งคืนอายุยืนหนึ่งปีเหรอ
Wow!
ต้องสิบปีหรือไหม <laughs> วิ่งหาคุณยายแล้ว นู่นนู่นไปดูจุดชมวิวกันนู่นไปเลย นี่จุดชมวิวโอ้โห ระวังกลิ้งเลยตกเขาไปเด้อ โอ้
Wow!
ตรงนี้คือพระตำหนักนะคะป๊าป๊านี่อาคารข้างล่างนี่คืออะไร ที่พักอุ้ยให้นักท่องเที่ยวพักอะไรเงี้ยเหรอแต่ตอนนี้เขายังไม่เปิดปะ
อันนี้ไม่รู้
เนาะโควิดอะไรเงี้ยเนาะ ไม่ค่อยมีคนพักอุ้ยแต่มันน่าพักมากเลยนะดูดิ ว้าว โอ้ทุกคนดู โอ้ อากาศดีมากเลยนะตอนนี้เย็น อากาศเย็นนู้นข้างล่างก็มีป้าตรงนู้นอะ เนี่ยป๊าป๊าเห็นไหมมีไม้ให้ยืนด้วย โอ้ฟ้าร้องคุ้มๆแล้ว
โอ้ยกล้วยด่างเต็มเลยอะ
เหรอกล้วยด่างปะ ด่างไหม จะแอบไปขุดสักหน่อยว่ะป๊าป๊า ไปขุดกล้วยด่าง
กล้วยไหม้
<laughs> อ๋อโถ อ๋อเห็นกล้วยไหมนึกว่าเห็นกล้วยด่าง อุ้ย
เฮ้ย
ตดใส่กล้อง <laughs> อันนี้มันวิวแบบสวิตเซอร์แลนด์เลยนะเนี่ย แนวนี้เลยข้างล่างเป็นอ่างเก็บน้ำมันนะ ตรงนี้เป็นป่าสนนะข้างๆเนี้ย ป๊าป๊าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนกันแล้วเนี่ย
ฮะ ป่าสนอะ
ต้นไม้มันสูงๆทั้งนั้นเลยอะ
เออ
ป่าสนใช่ไหม
อืมใช่ต้นสน
นี่ต้นสนทั้งนั้นเลยอ้าวแล้วน้องพ่อป่ะ
นี่อยู่นี่
เฮ้ยโอ้ยน้องพ่อป่ะ
ว้า
อ้าวนึกว่าโดนอะไรจับไปแล้ว
เฮ้ย
เราอยู่ในป่าสนนะเราจะต้องเงียบๆกันนะ
ใช่ ใช่
เพราะว่ามันเป็นป่าไงไม่รู้มีจะมีตัวอะไรถ้ามันได้ยินเสียงเราอ่ะมันอาจจะกระโจนใส่เราก็ได้ อืม
เสียงอะไรแปลกๆเต็มไปหมดเลยเนี่ย
อืม มันมีเสียงอะไรวิ่ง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 คือคักคือคักอุ้ยสารพัดสัตว์เลยเนี่ย
เออ
น้องภพอยู่ไหนน้องภพอยู่ไหนเอ้าอยู่นี่ไง
เฮ้ย
เห็นอะไรลูก ไหน ไหน ไหนเฮ้ยน้องพูดอะไรไหนป๊าป๊ามาดูใกล้ๆค่อยๆค่อยๆเข้าไปนะแม่ไม่กล้าไหนไหนถ้าป๊าเห็นแล้วป๊าบอกแม่ด้วย
เอาเฮ้ย
ไปถึงไหนน่ะ ดึกน้องภพวิ่งไปนู่นแล้ว ไหนเล่า ไหนเฮ้ย
โอ้
โอ้ยจริงๆกะ ไหนดูดิ โอ้โห โอ้ยตัวใหญ่มากเลยน้องภพ อุ้ย มันร้องเสียงดังด้วย โอ้มันร้องเสียงดังใหญ่เลยน้องภพอะ ตุ๊กแกตุ๊กแกมันร้องอย่างเงี้ย มันอยู่บนนู้นบนต้นไม้เห็นไหมตุ๊กแกมันชอบปีนต้นไม้ตัวมันเริ่มโอ้ไปแล้วนะไปเถอะรีบวิ่งหนีกันดีกว่าไปหนีกันเดี๋ยวมันกระโดดกระโจนใส่นะตัวใหญ่ด้วย ไปเร็ว เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกันไหม หนูจะนั่งชิงช้ามั่งโยนเย็นโยนเย็นนะลูก <laughs> โอ้โหถ้าเกิดหงายลงไปในกิ่งลุ่มตุ้มเลย <laughs> ดูดิ ลุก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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห ลื่นก็ล้มแค่นั้นอะ <laughs> เจออะไรลูก
ลูกสน
ใช่ลูกสน ลูกสนลูก <laughs> มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่แมลงมันไม่ใช่ตัวอะไรที่กัดได้นะลูก มันไม่กัดหรอกลูกมันเป็นลูกสนครับลูกไม้ นี่ไงน้องภพไปเก็บลูกสนมา เนี่ยด่างด่างอย่างนี้เขาจะซื้อเท่าไหร่ โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะ